สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องตาและการมองเห็น การมองเห็นหรือ vision การมองเห็นเกิดจากแสงที่สะท้อนจากวัตถุเดินทางเข้าสู่ดวงตาของเรา จากนั้นดวงตาของเราจะแปลสัญญาณแสงให้เป็นสัญญาณประสาท แล้วส่งไปยังสมองของเรา เพื่อแปลงสัญญาณเป็นภาพให้เราได้เข้าใจ ดวงตาของเรานั้นก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปเมื่อเปรียบเทียบกับดวงตาของเรานั้น เลนส์ตาหรือเลนส์นูน ก็เปรียบเสมือนกับเลนส์กล้องที่ทำหน้าที่รับแสง จอตาหรือเรตินาก็เปรียบเสมือนฟิล์มถ่ายรูปที่ทำหน้าที่รับภาพ ม่านตาก็เปรียบเสมือนไดอะแฟรมที่ทำหน้าที่ปรับความเข้มแสงบนเรตินาให้พอเหมาะ เรตินา บริเวณเรตินาจะมีเซลล์รับภาพซึ่งประกอบด้วยเซลล์รูปแท่งและเซลล์รูปกรวย เริ่มจากเซลล์รูปแท่ง เซลล์รูปแท่งจะไวต่อแสงที่มีความเข้มน้อยและจำแนกไม่ได้เมื่ออยู่ในที่มืด จะทำให้เรามองเห็นเป็นภาพขาวดำ ต่อมาเซลล์รูปกรวย เซลล์รูปกรวยจะไวต่อแสงที่มีความเข้มมาก และจำแนกสีได้ โดยประกอบด้วยเซลล์ 3 ชนิด แต่ละชนิดนั้นจะไวต่อแสงสีต่างกัน คือแสงสีแดง แสงสีเขียว และแสงสีน้ำเงิน การมองวัตถุ การมองวัตถุแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ประเภทที่ 1 ก็คือ ตำแหน่งที่ไกลที่สุดที่ตาเรามองเห็นภาพชัด เรียกว่าจุดไกล ประเภทที่ 2 ก็คือ ตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดที่ตาเรามองเห็นภาพชัด เรียกว่าจุดใกล้ คนสายตาปกตินั้น จุดใกล้จะอยู่ที่ระยะประมาณ 25 เซนติเมตร ส่วนจุดไกลของเรานั้นจะอยู่ที่ระยะไกลมากจนถึงระยะอนันต์ ส่วนคนสายตาสั้นนั้น เกิดจากกระบอกตายาวมากกว่าปกติ หรือกระจกตามีความโค้งมากกว่าปกติ แสงที่เข้ามาจากระยะไกลๆ ตกกระทบก่อนถึงเรตินาทำให้มองเห็นภาพไม่ชัดเจน แสงสีและสารสี เริ่มจากแสงสี แสงสีคือ แสงขาวประกอบด้วยแสงสีต่างๆ 7 สี โดยแสงสีแต่ละสีสามารถผสมกันออกมาเป็นสีต่างๆได้ ต่อมาสารสี สารสีมีสมบัติในการดูดกลืนแสงสี วัตถุที่มีสีต่างกันจะมีสารสีต่างกัน